สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆชาว YouTube มาคลิปนี้ก็มาดูจานป้าย ตักดินออก ให้เจ้าของนานะครับ มันเขาจะทำเป็นแปลงเดียวครับเนี่ย ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สูงครับ ก็เหมาะเจาะกับพอดีกับเราอยากได้ดินไปถมที่ครับ นี่ ดูครับ มือไม่กว้างนะครับ บุ้งกีไม่กว้างนะ แต่ว่าลึกลึก <laughs> ใหญ่ครับ มันมันลึกมันตักได้เยอะแล้วก็หนุนฟันยาว อุ้มได้มหาศาลเลย น้องๆร้อยของร้อยสี่สิบแล้วครับเนี่ย อุ้มดินไปเนี่ย ทิ้งหน้าไว้ครับ ฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกันอาจารย์ป้าย โอ้ เกือบบอกไม่ได้ บักโอ๊ต โอ้ ไปได้ครับ ไปได้ มันไปจอดใส่ที่โลมครับ ไข่ นั่นเดี๋ยวไข่หนึ่ง ไข่ไดโนเสาร์ งูสิง บักปลายมันว่าแม่ มันบอกมันว่าแม่มันออกอยู่มันว่า แม่นอยู่บ่ งูหยังคั่น จงอาง
ที่ไปบ่รอด
น่าว่า โค้งมาผีเนาะ
นั่นลุง
ฮะ ไส
เห็นบ่นี่บ่
เออ
นี่นี่ไปหอดก็ได้
ไปบ่ได้บ่
ยี่สิบกิโล
รถบ่แรงเนาะไปไสก็บ่ได้ดอก <laughs>
ได้กับติดกิโล
เออ
เราขายไหม
ขาถ่ายมุนเบิดย้อนติดดูนั่นล่ะ
แง่แง่แง่ยับเลย แย่แย่แย่บ่คือเจ้าของรถเลย
<laughs>
ของรถมันใหญ่
แมคโครตั้งแต่ย่างยากยากบ่ทนย่างไปสุกเลย
เนี่ยนี่ว่า
อ้ายว่ามัน มันติดเป็นกระต่ายเลยนี่มันย่างเร็วแต่ว่ามันบ่แรง มันย่างเร็วมันบ่แรง
มันเร็วเลยแต่มันบ่แห้งอ่ะ
เออ เออคันเป็นเต่ามันก็ต้องเลี้ยวได้แหมไปได้ ไป
ต่อสองหนึ่งไปบ่ฮอด
แม่นอยู่บ่
ครับผมครับเนี่ย
นี่คันเหยียบไปเลยนี่ไปได้แล้วนี่
บ่เหยียบนี่ แล้วหมา พูดบ่ได้
อาไปดูถูกรถแล้ว <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ